อันนี้เป็น Uzumaku Naruto Nendoroid ซีรีส์นะครับหกแปดสองถ้าซื้อมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะห่อมาแบบนี้ก็เล่นได้เต็มที่มันความสนุกของมันคือการปรับเปลี่ยนท่านี่แหละแต่ ผมหัวร้อนแล้วตอนนี้
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า Nendoroid หรือดอยเป็น Uzumaku Naruto ตัวแรกที่ออกมาเลยนะหกแปดสองนะครับผมอะดองไว้กะมารีวิวแบบ unbox ไปเลยแต่ว่ามีแกะตัวกล่องไปให้ดูในคลิปของแบกของเข้าบ้าน อี พี ที่สี่ไปนะใครยังไม่ได้ไปดูไปดูได้นะครับมีของ rare ๆของแปลกๆหลายชิ้นเลยทุกคนอาจจะไม่เคยดูเนาะตัวกล่องก็ประมาณนี้ช่วงหลังๆตัวกล่องมันไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ แล้วที่สำคัญขาดด้วยนะครับ ขาดไปซะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวหกแปดสองกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันมาด้วยนะ ชืบอ่ะอันนี้เป็น Uzumaku Naruto Nendoroid ซีรีส์นะครับหกแปดสองอันนี้เป็นคนปั้นคนอะไรนะแบบคนออกแบบคนทำคนทำตัว Nendoroid ตัวนี้ขึ้นมานะกล่องจริงๆมันใหม่มากเลยนะตอนที่ผมได้มาต้องบอกว่ามันอยู่ในตู้มานานแล้วก็เอามาแกะ เอ่อแบกของเข้าบ้านไปก็เลยมีตำนงตำหนินิดนึงแต่ผมไม่ซีเรียสนะอันนี้มาสะสมอยู่แล้วนะเขาอุตส่าห์รวมตังค์กันซื้อซื้อมาให้ผมที่ออฟฟิศนะราคามันก็ไม่ได้ถูกนะเอ่อมีหน้าหมดเซียนด้วยนะครับแล้วก็ Good Smile Company ด้านข้างตรงนี้ก็เป็นหกแปดสองท่าวิ่งปะกระโดดอะไรสักอย่างนะก็สัญลักษณ์ของตระกูลอุซึมากิ มีท่าใช้คาถาแล้วก็มีเก้าหางฉากเก้าหางด้วยแล้วก็มี กระสุนจากยักษ์ดาวกระจายนะถ้าจำไม่ผิด เป็นแบบยืนยืนเฉยๆ หกแปดสอง Uzumaku Naruto ไม่รู้ว่าล็อตหลังๆอ่ะของ Nendoroid เขาทำเป็นกล่องพับแบบนี้อยู่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเห็นแหละ อันนี้จะเป็นกล่องสองตอนนะครับเนี่ยตรงนี้หรือตรงเนี้ยมันจะมีแกะอยู่สองจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ล็อกรอบที่แล้วตอนแบกของเข้าบ้านอ่ะผมแกะแรงไปหน่อยขาดเลย แกะเลยแล้วกันเนาะไม่เป็นไรเรามาสะสมนะครับ ฟืดนี่รูปเอ่อนารูโตะแบบปกติไม่ใช่เป็น สเกลดอยนะอันนี้เป็นภาพแบบภาพ art แล้วกัน art print เนาะโอเคหก แปดสองนะครับ Uzumaku Naruto ลิขสิทธิ์อาจารย์มาซาชิกิชิโมโตะนะครับนารูโตะชิปปุเดนในปี สองพันเจ็ด นี่อะไรมีคำตรงคำเตือนอะไรนะเด็กอายุสามปีขึ้นไปนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ Good Smile Company นะครับใช้ไม้บรรทัดแล้วกันเนาะ โอเคปังกล่องขาดไปเรียบร้อยแล้วดู แกะออกมาก็จะเจอแบบนี้เหมือนกันนะก่อนนี้น่าจะมีเขาก็บอกว่า มี part อยู่ด้านหลัง แกะออกมาปึ๊ก ปึ๊ก ชืบโอ้ นะเดี๋ยวเรารีวิวกันทีหลังเนาะ ฉากออกมาได้ด้วยฟืดนี่เอามาตั้งโชว์เนาะอันนี้เป็น คู่มือต่างๆนะครับทุกคนถ้าซื้อมือสองมาก็สามารถเช็คได้นะครับว่าของมันครบตามที่เขาบอกหรือเปล่าแล้วก็มี part ต่างๆมีไอฉากเก้าหางด้วยแล้วก็มี stand อะคริลิกไว้เสียบเนาะ โอเคมีวิธีการเล่นต่างๆนะครับก็ไปดูได้มันมีฉากด้วยนะเท่นะเอาจริง อ่ะอันนี้เป็นตัวก่อนละกันนะครับ อะไรแขนหลุด มาถึงก็หลุดเลยจะบอกว่าสิ่งที่ผมไม่อยากทำที่สุดในการรีวิวของดอยก็คือ part มันหลุดง่ายมาก แล้วก็เป็นของเล่นที่เปราะบางมากนะครับเล่นแรงๆพังแน่นอนผมบอกเลยอ่ะถ้าซื้อมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะห่อมาแบบนี้โอเคอ่ะแกะออกไปเนาะเราซื้อมาสะสมแล้วเขาก็จะมีห่อแบบนี้มาเพื่อกันตัวนี้มันขาดด้วยนะครับ ชิ้นส่วนเปราะบางที่ผมบอกนะครับ โอเคอันนี้เป็นหน้าแบบเดิมๆเลยนะแล้วก็ชุดเดิมๆนะเป็นท่าแบบ action ปกติแล้วก็ยิ้มอยู่เนาะ ก็จะมี texture น่าจะครบเหมือนตามแอนิเมชันเป๊ะๆเลยนะครับก็จะมีไอ้ ที่ใส่คุไนปะแล้วก็อุปกรณ์นินจาอะไรต่างๆแล้วก็สัญลักษณ์ของตระกูลอุซุมากินะ ทำได้ค่อนข้างดีนะเนี่ยดูดิมาถึงก็คอพงเงกพงเงกแล้วเนี่ย เอาแขนหลุดดูดิผมยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยทุกคน ไป สำนึกผิดอยู่ในนี้ก่อนนารูโตะอันนี้เป็นตัวฐานนะครับก็จะมีตัวเสียบของเก้าหางอยู่ด้วยนะครับอันนี้ตัวฐานนะครับอันนี้น่าจะมีทุกอันมั้งสำหรับไอตัว part อันนี้มันเหมือน คอเมื่อกี้ป่ะ อันนี้เป็นตัวฐานที่เสียบกับคุรามะนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นตัวล็อกน่าจะเป็นว่าตัวล็อกยิงกับข้างหลัง และนี้ก็จะเป็นตัวน่าจะไว้ล็อกกับ part ของกระสุนวงจักรดูคู่มือก่อน อ๋อเขาบอกว่าให้มันหนีบ ไอตัวฐานตรงนี้ข้างล่างกลมๆก็เสียบเข้าไปกับ part ของตัวฐานแล้วก็อันนี้เป็น part ชุดมืออะไรต่างๆนะนี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับท่านี้แล้วกันอันนี้เป็นชุดขาเหมือนแบบกระโดดอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะ นะครับและอันนี้ก็เป็นชุดขา กันน่ารักเนาะขาสั้นๆ คนที่แบบชอบตัวแบบเล็กๆปุ๊กปิ๊กน่าจะชอบน่าดูเลยนะ โอเคอันนี้ผ่านไปอันนี้ก็เป็นกระสุนวงจักรมือขวา อ่ะนี่เป็น part นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าที่มีมาให้เปลี่ยนนะครับ หลายๆคนน่าจะชอบเพราะอันนี้แหละ อ่ะนี่ลองเทียบดู สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เราจะเปลี่ยนอะไรดี อ่ะเปลี่ยนหน้าด้วย ถอดหัวออกก่อน และแม่งถอดยากเสียด้วยนะนะหัวเนี่ย อ่า อันนี้แล้วกัน ผมชอบหน้านี้ หน้าหมดเสียน อันนี้เป็นหน้าหมดเสียนแล้วใส่ไป เราจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ เราจะเป็นท่านี้นะ แต่ว่าเราจะใส่หน้าหมดเสียน ก็ต้องถอดตัวนี้ออกปะโอ้โห ถอดยากมาก คุณพระ อันนี้ข้างซ้าย ใส่ไป เป็นท่าเป็นทางแล้ว ผมไม่เซียนนะ ผมบอกก่อนเลยว่าดอยเนี่ยผมไม่เซียนจริงๆนะ ถ้าแบบตะกุกตะกักไปก็เอาแบบเรียวๆแล้วกัน ถือว่าเป็นรีวิวเรียวๆแล้วกันนะครับ เออหัวใส่ที่หลังก็ได้ นี่ แน่นหรือยัง ไม่ไม่ดังกึกเลยอ่ะ นี่ อ่ะ ใส่เข้าไป นี่ เอาเรื่องนะ นี่ เปลี่ยนหน้าไหมไหนๆก็ได้แล้ว เปลี่ยนให้หมดเลย ชึบ ชึบ เล่นไปนานๆมันหลวมป่ะทุกคน ใครมีความรู้บ้าง จำได้ว่าถ่ายคลิปไปสองปีที่แล้วที่เป็นรีวายท่าที่อยู่ในคลิปยังไงก็ปัจจุบันก็เป็นท่าอย่างนั้นอยู่เลยนะครับ เออ อ่ะ อันนี้เป็นตาสัตว์หางเนาะ แต่ผมว่าไม่เหมาะ จริงๆเหมาะที่สุดน่าจะเป็นไอ้หน้าปกติแหละ แต่ผมคิดว่าเอาหน้าหมดเสียดีกว่า เท่กว่านะครับ อืม นี่อ่ะ ปึ้ง อ่า อย่างเท่ เป็นประมาณนี้นะครับ ในรูปมัน โอเค ต่อไปนะครับ ตัวฐานมันก็จะมีที่ล็อกมาด้วย อ่า เราจะใส่แบบนี้ โอ้ ใส่ก็ระวังนิดนึงนะ ของมันบอบบางมากๆ ผมจะบอกให้ เนี่ยหัวผมจะหลุดอีกอะ แค่หลุด <laughs> ประกอบยากมากเลยอะ มันจะมีความหนาต่างกันด้วยนะ ไอตัวเสียบไม่รู้ผมเคยพูดถึงไปหรือยัง มันจะมีสองด้านใช่ไหมที่เขาให้มา ตัวหนาจะอยู่ตัวปักกับตัวฐานตรงนี้นะ เราทำงี้ดีกว่า นี่ประมาณนี้ แล้วตัวเล็กก็จะเสียบกับข้างหลัง ถ้าปกติมันควรจะอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมพยายามเสียบแล้วไม่อยู่ โอ้ โอ้ เอาออกไปก่อนเลย อื้อหือดูสิ ผมใช้แรงเยอะมากเลยนะ กับการกดให้มันอยู่ มันเป็นของเล่นที่หัวร้อนมากนะครับ และรีวิวก็หัวร้อนเหมือนกัน
A few moments later.
อ่ะ มันจะประมาณนี้ นะครับ อาจจะหัวร้อนนิดนึงนะ ถ้าเล่นมัน ผมถึงขี้เกียจไปจับเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางมันอ่ะ อืม อ่ะ นี่สำหรับท่านี้นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ตัวไอ้ กระสุนวงจักรยักษ์ดาวกระจายอยู่ด้านบนด้วย เนี่ยมันปรับได้นะครับ แล้วก็เล่นได้เต็มที่ มันความสนุกของมันคือการปรับเปลี่ยนท่านี่แหละ แต่ ผมหัวร้อนแล้วตอนนี้ เนี่ยนี่นะครับมันก็จะประมาณนี้สำหรับไอ้ตัวนารูโตะหกแปดสองนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวเก่าหรือเปล่าด้วยนะ ที่มันแบบ ผมรู้สึกว่ามันจับยากเปลี่ยนท่าเป็นทางยากมากเลยอะเออแต่มันก็น่ารักของมันนะ ยังไม่จบยังไม่จบ ผมลืมคู่มงคู่มือโยนมาก่อน จริงๆมันยังไม่หมด part อีกอันนึงมันมีให้มาคือเป็นฉากของคุรามะนะครับ ได้มาแล้วเราก็ต้องเอาไป ใช้นะครับ เป็นฉากอะคริลิกนะครับ นี่คุรามะเขาจะมีอะคริลิกมาให้ อันนี้เป็นอะคริลิกมันน่าจะมี ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีให้ลอกนะ ใช่แหละ มันจะมีพลาสติกให้ลอกอีกชั้นนึง นี่ เหนื่อยมากนะครับสำหรับการรีวิวไอ้ดอย Nendoroid เนี่ย part มันเยอะแล้วผมไม่รู้ว่าตัวหลังๆมันทำดีขึ้นไหมไอ้ตัว part จับอันนี้หลุดอันนั้นน่ะไม่รู้เขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว Nendoroid หรือดอยนะครับ รหัส หกแปดสอง Uzumaku Naruto นะครับ บอกเลยว่าถ้าใครชอบการเล่น action figure แล้วมีเวลาเล่นท่าจัดทางอะไรน่าจะสนุกนะครับ แต่ผมไม่ใช่แนวเลยนะ จับซ้ายหลุดขวาจับขวาหลุดซ้าย จับหัวหัวหนักอีก เออ ก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัวตัวแรกๆหรือเปล่าของเขาที่ทำออกมาเขาปรับปรุงไปให้มันดีขึ้นหรือยังนะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีคลิปให้ดูกันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ เจอกันคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ